สวัสดีค่ะ ชาว Facebook และชาว YouTube ทุกคน วันนี้ต้นมาสอนสอนทำภาพขาวดำให้สวยบาดตาบาดใจ ก็คือว่าจะเอาภาพขาวดำแบบ ธรรมดาธรรมดาแบบสีแบบตุนๆนะให้มาปรับให้มันสวยขึ้นให้มันภาพแบบชัดแจ๋ว แล้วก็มาเปิด Adobe Photoshop กันนะคะ คืออยากจะฟังนิดนึงว่า ถ้าในกรณีที่ภาพเนี่ย มันเป็นภาพสีใช่ไหมคะ ถ้าเราคลิกไปที่ Image Adjustment ไปที่ Desaturate หรือจะกด Shift Control U นะคะ ก็ได้ละ มามา อันดับต่อไปสร้าง layer ขึ้นมาหนึ่ง layer เทสีขาวลงไป แต่ต้องใช้เครื่องมือ Paint Bucket Tool แล้วเทซะ ปรับ Layer Mode ให้เป็น Soft Light หลังจากนั้นให้เรากด Ctrl Alternate Shift E เพื่อรวม layer ให้เป็นเนื้อเดียวกัน กด Ctrl J อีก สาม ครั้ง ปิด layer สอง Copy สอง และ layer สอง Copy และให้เราใช้ layer สองแทน ไปที่ Layer Mode ปรับเป็น Hard Light เปิด layer สอง Copy ลงไป ไปที่ Filter Other High Pass ค่า radius เนี่ยต้องเป็น สิบสอง พิกเซลโอ้ไม่ใช่ ขออภัยเป็น สิบเอ็ด พิกเซลค่ะ ปรับ Layer Mode ให้เป็น Overlay เปิด Layer สอง Copy สอง ลงไป ปรับแค่ Soft Light เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราภาพแบบถูกใจมาก ถูกใจมากๆเลยอ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าภาพแบบสีมันสว่างเกินไป มันจ้าเกินไป ให้เราสร้าง layer ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer แล้วใช้เครื่องมือของ Gradient Tool เลือกสีดำลงไป ให้เรากด Shift X เพื่อให้สีดำไปอยู่ด้านหลัง layer แล้วให้เลือก Gradient ให้เป็นวงกลม ให้เราลากลงไปตรงกลาง นะคะ ปรับ Layer Mode ให้เป็น Soft Light เอาล่ะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า สายนี้ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.